เรื่องเล่า
เบาสาระ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
มีเสียง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาเสียง เหมือนกับน้ำเฮลบูบอย
เฮ้ย ไม่พี่
นะ
เราก็ต้องมีอะไรที่มันแปลกแหวกแนวบ้างอย่าให้มันจำเจทุกวันมันไม่ดี
เหรอโอ้จะไป โอ้โอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาหวัดดีเอ๊ะไม่ใช่ภาษาใต้พูดเลยนะสวัสดีอะ
เออ หวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดีอย่างเงี้ย
<laughs> หวัดดีครับวันนี้พบกับรายการ
ห่วย
<laughs>
อย่าว่าจะอัน
โอ้
ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรอะไรอะไรเนี่ย พันนี้มันผสมกันแล้วนี่ <laughs> รู้สึกฟังอย่าว่าจะอั้นครับพี่น้องชาวอีสานครับพี่น้องชาวตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีเนาะจะอั้นจะอั้นมันเป็นของภาคเหนือเออ
จะอันเหนือ
แล้วเหนือเขาไม่พูดว่าวด้วยเขาพูดอู้โอ้ย
เอาว่า มิ
มิกกันไปใหญ่นะครับพบกับพวกเราสองคนนะครับเหมือนเดิม
กเลยเข้าพรรษามิกไม่ได้
วันนี้ในรายการเรื่องเล่า
เบาสาระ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 
ระ โอ้ทำเองเลย <laughs> ไม่มีแอคโคช่วย นะครับก็ วันนี้จะเจอกันเป็นวันพฤหัส แล้วนะครับ
20ค่ะสิงหาคม
20 <laughs> ได้ยินก่อนเข้ารายการครับคุณผู้ฟัง
ไม่ ไอ้ เฮ้ยพี่
ท่องมาอย่างดี
กำลังจะบอกว่า
ฮะ
ไม่จะบอกกับท่านผู้ฟังบอกว่าทำไมต้องรายงานวันด้วยอ่ะ
เออ ฮะ
ท่านผู้ฟังไม่รู้เหรอวันนี้วันอะไร
ไม่รู้ เรารายงานวันเพราะเราจะไปเบิกตังค์
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิไม่เอาไม่นะ
อ่ะ
ไม่เราก็นึกถึงไงว่าเอ้ยทำไมเวลาเราจัดรายการเราต้องรายงานวันด้วยอ่ะ
ไม่มันมีย้อนหลัง
อ๋อ
มันมีให้ฟังย้อนหลังเดี๋ยวคุณผู้ฟังไม่รู้ว่าเอ๊ะวันที่เราจัดเนี่ยมันเป็นของวันไหน
ไม่ก็เราคิดแบบกวนๆไงก็นึกว่าคุณฟังเราแล้วคุณไม่รู้เหรอว่านี่วันอะไร
เออ รู้แล้วครับว่าทำไมรายการเราถึงไม่มีคนฟัง
อีกอย่างหนึ่งแล้วทำไมเราต้องบอกชื่อรายการอ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ ก็ก่อนเข้ามันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ไปเถอะไป เลิกจัดกันดีกว่า นะขืนจัดมากก็ยิ่งไม่มีคนฟังมากยิ่งขึ้น
กราบแหละขอกราบเลย
<laughs>
ช่วยฟังกันหน่อยนะ
ฝากรายการ
ไม่ใช่ช่วยอ่านหน่อยนะ ช่วยฟังหน่อยนะ
ฝากรายการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เฮ้ยอะไรนะอันนั้นสายันเหรอ
บ้ากันไปใหญ่อะสายันดิ
สายันเนอะ เกิดไม่ทัน
ขอฝากรายการ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟัง อย่าลืมติดตามรับฟังรายการเรื่องเล่าบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ก็เราสองคนเหมือนเดิมนะครับโจผมโจเมืองนนท์เหมือนโจเมืองนนท์โจเมืองนนท์โจเมืองนนท์
เหมือนเดิมเหรอ เป็นกะเหรี่ยงไปแล้ว
โจเมืองโน กาโชลาที โอ้ยไปกันใหญ่นะครับ
ปวดท้อง
เราจะมาคุยเรื่องอะไรคุณผู้ฟังครับตอนนี้ คนจัดรายการคู่กับผมมันได้ตายไปหนึ่งซีกแล้วนะ คือคุณผู้ฟังจะเป็นยังไงไม่รู้อาจจะปิดคลื่นหนีไปแล้วก็ได้ครับในช่วงเวลาขนาดนี้ นะครับแต่คนจัดรายการกับผมตอนนี้ตายไปครึ่งซีก
อ่ะ วันนี้ พี่โจ
ครับ
พี่โจ
ยัง
พี่โจเคยฝันไหม
บ้า คนที่ไหนฝันเป็นเอ้ย เคยสิครับ มีใครไม่เคยฝันบ้างหมายังฝันเลย
เอ้ย หูอื้อแล้วฮะ
หมาฝันนะ
พี่รู้ได้ไงว่าหมาฝันเฮ้ยหมาไม่เพราะอ่ะสุนัข
เคยไปอ่านเคยอ่านสุนัข
ฝันยังไงอ่ะ
เวลามันนอนหลับอะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับถ้าหมาตัวไหนที่นอนหลับคือหลับตานอนหลับตาเลยนะ
อืมอืม
แล้วคือ บางทีหางก็บ้างเท้าก็บ้างกระดุกกระดิกกระดุกอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า กระดุก
อะไรเนี่ย ฮะ
พูดต่อดิ
อะไร
อ่ากระดุกกระดิก
คือเขาบอกว่า
ของกำลังฝันเหรอ
เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยหมากำลังอยู่ในความฝัน
อืม
เพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาใช้ชีวิตของเขาถ้าเป็นสุนัขเลี้ยงที่บ้านนะครับ
อืม
เขาจะไม่เจออะไรมากมายประสบการณ์ชีวิตจะมีน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
อื ม
ฝันในสิ่งที่เขาเคยเจอ
อ๋อเหรอ
โอ้พูด
แล้วหมาเขาเคยฟุ้งซ่านไม่ได้
เหมือนตัวเองเป็นหมา
กำลังคิดแทนหมาเฮ้ยคิดแทนสุนัขไงไม่
ไม่ อันนี้เป็นการนะ
พี่อีกอยากรู้แล้วเขาฟุ้งซ่านไหม
ครับ สุนัขเหรอ
แบบฝันเพ้อเจ้ออืม
เอ สงสัยต้องรอชาติหน้าล่ะ
บ้าพี่ไปเกิดคนเดียวเหอะ
ไม่เกิดเป็นหมาอ้อสบายดีนะ เกิดเป็นหมาคนรวยอะ เกิดเป็นสุนัขคนมีตังค์ไงว่านอนก็ได้นอนห้องแอร์อาบน้ำทาน้ำหอมมีเสื้อใส่
อ๋อ เอาไหมล่ะ
เอา ไม่ต้องทำงานด้วย
เนาะมีข้าวมีอาหารดีๆกินเนาะ
มีข้าวมีอาหารให้ดีหรือไม่ก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นสุนัขจริงๆก็ขอเป็นสุนัขตำรวจสุนัขทหารอะไรเงี้ย มียศประดับไงร้อยเอกร้อยโทอะไรเงี้ย
เหรอ อยากได้รับการฝึกนะกว่าจะได้เป็นอย่างนั้นก็ต้องผ่านการฝึกฝนนะ
ก็เหมือนกันกับคนน่ะ
อืม
ก็เหมือนกันกับคนน่ะก็คือคนอยากจะได้ยศอย่างนั้นก็ต้องฝึกถูกป่ะ
อืม
ไม่ใช่เกิดขึ้นมาปั๊บแวว
แล้วเป็นเลย
เป็นเลยไม่มี
เออเนาะ ตกลงเราจะคุยกันเรื่องคนไม่ใช่เหรอ
เราจะคุยกันเรื่องคนแต่ว่าเราจะเน้นไปที่เรื่องอะไรครับ
คนตาบอด
ความฝันใช่ไหม ความฝันของคนตาบอดใช่ไหม
พี่ เคยมีคนสงสัยเยอะมาก
โอ้ เฮ้ยมากอย่างนี้นึกถึงน้องสาวที่อยู่ที่บ้าน
อ้าว
น้องสาวเขาจะ
มีน้องสาวที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วยเหรอ
ไม่ก็น้องสาวเขาชอบพูดอย่างเงี้ย
ก็มันมากจริงๆไหมล่ะ
มากมากอะไร
<laughs>
หนูรักพ่อมากอะไรเงี้ย
โอ้ยนั่นน่ะนะน้องสาวโอ้ย
น้องสาวไง <laughs>
น้ำตาไหลเลยว่ะหัวเราะ
น้ำตาจะไหล
นั่นแหละ คือคนตาบอดเขาฝันกันด้วยเหรออะไรเงี้ยมันจะเหมือนกับอีกคำถามนึงที่ยอดฮิตมากเลยว่าคนตาบอดกลัวผีด้วยเหรอ
ครับ เอ
แต่อันนั้นเราจะเอาไว้ที่หลังนะวันนี้เราจะมาถก
อ ครับ ถก
กันด้วยเรื่อง
เดี๋ยวไปแล้วถ้าถกต้องใส่กระโปรงมาแล้วนี่
คนตาบอดฝัน <laughs> ไม่มี
<laughs> ไม่มี
ใส่ไม่เป็นกระโปรง
ไม่เคยเห็นใส่ ก็ มีคนถามว่าคนตาบอดเอาจากที่ว่าคนตาบอดฝันไหมก่อนนะ
อืม
คนตาบอดฝันครับ ฝัน
ฝันยังไงอะฝันเห็นเป็นอะไรเป็นรูปเป็นร่าง
ก็ ฝันเห็นเป็นอะไรใช่ไหม
อืม
ต้องดูว่าคนตาบอด คนตาบอดคนนั้นเนี่ยเขาตาบอดแบบไหน
อืม
ถ้าเป็นตาบอดข้างเดียว เขาก็จะฝันว่าเขามองเห็นข้างเดียวอยู่ล่ำไปจริงครับ
เห็นข้างเดียว จริงเหรอ
ถ้าเป็นคนตาบอดสนิทเลย เขาก็จะไม่เคยฝันว่า เขามองเห็นแต่นะครับมีข้อแม้อยู่ว่า ต้องมองเห็นต้องมองไม่เห็นเลยตั้งแต่เกิด
อืม
ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่เกิดเนี่ย เขาก็จะไม่เคยเห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาฝันเขาก็จะไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันนะครับ
งงอ่ะ
งงไหม
ก็ฝันออกมาเป็นมืดๆอย่างเงี้ยเหรอ
ฝันออกมาเป็นมืดๆอย่างนั้นแหละ อย่างคนเอางี้อย่างคนตาดีเนี่ยอาจจะเคยฝันว่า
แล้วเขารู้เหรอว่ามันเกิดเป็นเรื่องราวอะไรไหม
ตัวเองตาบอด
อืม
เพราะอะไร เพราะคนตาดีหลับตาก็ไม่ต่างกับคนตาบอดถูกป่ะเอามือปิดตาก็ไม่ต่างกับคนตาบอดเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าความมืดเนี่ยเป็นยังไง
อืม อื
เพราะฉะนั้นคนตาดีอาจจะเคยฝันว่าตัวเองตาบอด
ม อื
แต่คนตาบอดจะไม่เคยฝันว่าตัวเองตาดี
ม ตัวเองตาดีอืม การตาดีเนาะการเห็นภาพมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ คือต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าฝันเนี่ยมันมาจากจิตใต้สำนึกมาจากประสบการณ์ ที่เราผ่านมา ที่เราเคยผ่านมา
สงสัยอะ
ครับ
แล้วเขารู้ตัวไหมว่ากำลังฝัน
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ พี่นึกออกว่าถ้าเป็นคนตาดีเขาจะเห็นเป็นภาพใช่ไหมแต่เขาจะรู้อยู่ในนั้นไงในเหตุการณ์ของเรื่องราวว่าเขาได้ไปปีนตึกไปกระโดดตึกหรือเขาไปเดินที่ไหนเขารู้แต่ว่าไม่มีภาพให้เห็นไงเหรอในฝันอะ
ฮะ เอารู้สิ เอารู้สิ รู้สิ ไม่ ก็ใช่ไงคือถามว่า
<coughs> ถามอะไรอะ
คนตาดีก็ตามเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองฝันก็ต่อเมื่อตื่นมาจากฝันถูกปะ ไม่มีใครรู้ในฝันหรอกว่าเฮ้ย
พี่อีกรู้อีกรู้พี่จริง
ไม่ คือในขณะที่เราฝันอยู่อะเรานึกหรือเปล่าล่ะเฮ้ยตอนนี้ฝันตอนนี้ฝันตอนนี้ฝันจริงเหรอ
รู้รู้ จริง
ไอ้นี่มันฝันซ้อนฝันเนี่ย
เฮ้ย
มันมีฝันซ้อนฝันก็เรียกมีฝันซ้อนฝัน
เหมือนเราเป็นคนดูอ่ะ อยู่ในความฝันอ่ะ
ถูกครับ ถูกครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝันซ้อนฝัน
เหรอ <chuckles> ตกลงเรามาทำนายฝันกัน
คือถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่า ถ้าเรารู้ว่าในขณะนี้ในขณะห้วงเวลานี้ที่มันเกิดเหตุการณ์นี้คือเราฝันอยู่เนี่ย
อืม
มันคือฝันซ้อนฝันโดยปกติเนี่ยคนจะรู้ว่าตัวเองฝันก็ต่อเมื่อตื่นขึ้นมาจากฝัน
อืม
เคยดูในหนังไหม
อืมไม่เคย
ไม่ เคยดูแบบเวลาเขาทำหนังอะครับเวลาคนฝันน่ะ
เคย เคยก็ได้ อ๋อ เป็นภาพเงาเงาเหรอ
ไม่ ก็เป็นภาพจริงๆอย่างเงี้ยแหละคือเหมือนกับว่าเหมือนกับตัวเองไปกัดกับหมาอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
แล้วโอ้ยแบบกัดกัดกัดกันอย่างสนุกสนานเลยพอตื่นขึ้นมาตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝันนี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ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 
แสดงว่าตอนที่เขาฝันเนี่ยเขาไม่รู้ว่าฝัน
อื
ถูกป่ะ
ม
คืออย่างของผมเองเนี่ยเวลาผมฝันผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมฝันนะคือไม่ได้นึกหรอกว่าตัวเองฝันแต่เราจะรู้ว่าเราฝันก็ต่อเมื่อเราตื่นขึ้นมาจากฝัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า ตอนนี้เรากำลังฝันอยู่นะอันนั้นเขาเรียกว่าฝันซ้อนฝัน
อืม แล้วถ้าเป็นพวกคนเคยมองเห็นหรือเป็นพวก low vision ล่ะ
คนเคยมองเห็นเนี่ย <coughs> ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเคยมองเห็นมานานหรือยัง
อืม
ถ้าเขาเคยมองเห็นอย่างสมมุติว่าตอนนี้เขาอายุสัก50แต่เขาเคยมองเห็นเมื่อประมาณ44ปีก่อน อันนั้นความจำอาจจะเลือนลางมาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาฝันเนี่ยถ้าจะฝันเห็นเหมือนตอนที่เขามองเห็นเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนเดิมละ ไม่เหมือนกับที่เขาเคยเห็นละ คือมันจะอาจจะ ค่อนข้างเลือนลางอ่ะ
อืม
แต่ถ้าคนที่แบบอย่างสมมุติว่าคนที่เพิ่งตาบอด มาสักประมาณไม่กี่ปีเนี่ยนะเขาจะสามารถที่จะฝันว่าตัวเองตาดีได้
อืม
เพราะว่าเขาเคยตาดีมาก่อนเขาเคยเห็นมาก่อน
ก็คือจริงๆแล้วคนตาบอดก็ฝันเหมือนกับคนตาดีทั่วไปนั่นแหละเพียงแต่ว่าในการมองเห็นในความฝันน่ะ
ฝันครับ ใช่ ใช่
มันจะเบลอมันจะมัวหรือมันจะมืดแล้วแต่
เขา เขาใช่แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน เขาเคยสัมผัสมา <coughs> เขาเคยจับอะไรมา เขาเคยคลำอะไรมาเขาก็จะเวลาฝัน ถ้าเกิดว่าเขาได้จับสิ่งนั้นในฝันได้คลำสิ่งนั้นในฝันก็จะรู้ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือน อีกฝัน
ลองไปศึกษาคนหูหนวกนะ
ฮะ
จะไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่หูหนวกคนใบ้อะหูหนวกตั้งแต่กำเนิดอะ
อืม อืม
เออพูดถึงคนหูหนวกเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมคนหูหนวกถึงพูดไม่ได้
อืมไม่รู้
คือจริงๆอ่ะลิ้นกงลิ้นไก่อะไรเขาสมบูรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ในการใช้พูด <laughs> อุปกรณ์ในการใช้พูดคือสรีระในการใช้พูดของเขาอะสมบูรณ์
<laughs>
แต่ถามว่าทำไมเขาพูดไม่ได้
อื
รู้ป่ะรู้ป่ะ
ม ไม่รู้
เพราะเขาไม่เคยได้ยินเสียงไง
อ๋อเหรอ
เออ เขาไม่เคยได้ยินเสียงว่าไอการพูดมันออกเสียงยังไง
อ๋อ
นะ เหมือนเวลา <coughs> เราสอนลูกอ่ะ
อืมอืม
ให้พูดอ่ะลูกก็จะฟังเสียงเราใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็จะพูดตาม
อืม
เริ่มแรกก็จะเพี้ยนก่อนเพราะเขายังพูดไม่เป็น
อืม
ยังจัดปากจัดท่าทางการพูดอะไรของเขาไม่เป็น ก็จะเริ่มเพี้ยนก่อน
อ
แต่คนหูหนืวกเนี่ยเขาไม่เคยได้ยินอะไรมาเลยตั้งแต่เกิดเนี่ยเพราะนั้นเขาจะพูดไม่ได้
ม อ
มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนหูหนวกช่วงหลัง
ืม อืมอืม
อันนี้เนี่ยช่วงแรกๆช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าหลังจากหูหนวกเนี่ยเขาก็จะพูดได้
อืม
พอทีหลังก็จะเริ่มเป๋
อืมออแอแอ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไอการควบคุม เสียงสูงต่ำเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะเขาไม่ได้ยินแล้วไง
อ่า เพราะเหมือนกับว่าอย่างเวลาเราพูดเสียงมันก็จะสะท้อนกลับมาข้างในให้เราได้ยิน
ใช่คือเวลาเราพูดเนี่ยปกติเวลาเราพูดเราจะได้ยินเสียงตัวเองใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าคนที่หูหนวกเนี่ยพูดไปเหมือนกับ คุณผู้ฟังลองอ้าปากเปล่าๆอ่ะไม่ต้องให้เสียงออกอ่ะ
อืมมันก็จะงงอ่ะ
มันจะไม่มีอะไรเลยใช่ปะเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงแรกๆเขาอาจจะพูดชัดสำหรับคนที่หูหนวกภายหลังนะ
อืม
แต่พอหลังถัดไปนานๆนานๆก็จะเริ่มเป๋เริ่มเพี้ยนเริ่มอะไรเงี้ย วรรณยุกต์เอกโทตรีอะไรก็จะเริ่ม เพี้ยนไป นะอย่างเคยรู้จักคนหูหนวกคนหนึ่งเขาเมื่อเขาหูหนวก
อืม
ไม่ได้หูหนวกแต่กำเนิด เวลาเขาพูดสวัสดีเนี่ยมันจะไม่สวัสดีแบบเราเนี่ยจะเป็นตาตาวาตีตาบอะไรเงี้ยแบบประมาณอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
โอ้พูดเหมือนคนหูหนวกเองเลย
อืม <laughs> เก่งอ่ะ
<laughs> ก็เหมือนคนตาบอดอย่างเงี้ยนะครับคนตาบอดก็ ถ้าเกิดหลายคนสงสัยว่าคนตาบอดฝันไหมฝัน
อืม
เห็นอะไรก็ฝันเห็นที่เขาเคยสัมผัสมาเคยเจอมานั่นแหละ
ของนี้ก็เวลาฝันมันจะออกมาบางทีก็ชัด
ครับ
ชัดแจ๋วแหววหรือบางทีมันก็จะแบบมัวเบลอเป็นฝ้า
ไอ้ชัด แจ๋ว <coughs> ชัดแจ๋วแหววเนี่ยมันเป็นจิตใต้สำนึกในช่วงที่เราเคยมองเห็น
ตั้งแต่สมัยโน้น
และไอ้มัวพร่าเบลอ มันก็เป็นจิตใต้สำนึกเร็วๆนี้
อืมเร็วๆนี้
ประมาณนั้น เร็วๆ
มันเบลอไปหมดเลยนะมันเบลอเหมือนมีอะไรมาแบบ
ครับ ก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นน่ะใช่ไหม
ขวางเราอ่ะ อืม
แล้วบางทีมันมีการฝันเห็นอนาคตเลยนะ
เหรอ
คือบางทีเราอาจจะคิดมากไงคนที่แบบมองเห็น แล้วก็ค่อยๆเลือนลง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 วันหนึ่งเราอาจจะฝันว่าเรามองไม่เห็นอะไรเงี้ย
อื
แต่ว่าไอ้ความมองไม่เห็นนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกับคนที่เขามองไม่เห็นจริงๆเพราะเรายังไม่ได้เจอประสบการณ์นั้น
ม อื มสาธุเอ้อเกี่ยวไหมเนี่ย
อาเมน
เฮ้ย ว่ากันด้วยเรื่องความฝันเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
แต่จริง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 ๆแล้วก็สรุปว่า ใครที่สงสัยก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าก็ฝันได้เหมือนกับเราทั่วๆไปนั่นแหละ
ครับ เราก็เลย มีก็เลยเอาบทเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงดังมากของคาราบาวมาลองมาวิเคราะห์ดู คือเพลงวณิพก
อ๋อ
เพลงวณิพกเนี่ยเขาแต่งมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ จะมองหามองเห็นก็เป็นเพียง
อืม
ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน
อ๋อ
แสดงว่าไอ้คนคนนี้เคยมองเห็นมาก่อน
อื
ไม่ได้ตาบอดตั้งแต่กำเนิด
ม อือหือลองไปถามคาราบาวดูไหม
อ๋อจริงๆมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่า เคยดูหนังเรื่อง อะไร อะไรบาวเดอะซีรีส์อะไรพวกนี้นะ
อืมไม่เคยอะ
มันจะมีเอาเพลงของคาราบาวมาทำ
เหรอ
แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งเป็นตอนที่เอาเพลงวันนี้พกมาทำอะครับ ก็เวลาแสดงเขาก็เป็นเหมือนกันนะก็คือคนเคยมองเห็นมาก่อนแล้วก็ตาบอดภายหลังอะไรเงี้ย
อื ม
แล้วพอตาบอดภายหลังก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ ไปยืนร้องเพลงเพื่อแลกเศษเงิน
อ
อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
ืม อืม
สาธุไว้นะ
ไม่ทุแล้ว
<laughs>
เคลียร์
ก็อธิบายให้คุณผู้ฟังที่อาจจะไม่ทราบนะครับ คนที่เป็นผู้ปกครองของคนตาบอด คนที่เป็นผู้ดูแล คนที่เป็นคนตาดีอาสาสมัคร ได้รับรู้ทั่วกันนะครับ ว่าคนตาบอดฝัน
แล้วผีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะโยงไปถึงว่าเอ๊ะแล้วคนตาบอดจะรู้ไหมว่าคนไหนสวยคนไหนหล่อฮะ
ผีอ่ะ อ๋อ รู้เหรอฟังจากเสียงดิ
ไม่รู้หรอก มันจะรู้ได้ไง
ก็ฟังจากเสียง
คือคนตาบอดเนี่ย ก็จะรู้ได้ก็ว่าก็ฟังจากเสียงก็คือคนตาดีรู้ได้ เพราะว่าดูหน้าตาใช่ไหม
อืม
คนตาบอดก็ฟังเสียงเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนนี้เสียงสวย คนนี้เสียงสวยอะไรเงี้ยเอ้ยคนนี้
แต่หน้าตาอาจจะไม่ใช่
ถูก
จริงไหมเสมอไปไหม
ก็ ฮะ
เสมอไปไหม
ก็คนเสียงสวยอาจจะไม่สวยอะครับ
แบบ ก็เป็นไปได้
ใช่คนสวยอาจจะเสียงอย่างกับควายอย่างเงี้ยก็มี
เฮ้ย
<laughs> มีจริงมีจริง
อ๋อเดี๋ยวนะเอาแต่จริงๆอีกว่ามันก็ จะพูดว่ายังไงอะคือ
จะพูดว่ามันก็จะหมดเวลา
น้ำเสียงยังดิ
โอ้ย
กำลังจะบอกว่า
ครับ
คนเราจริงๆมันก็เข้าประเด็นที่บอกว่าไม่ต้องดูกันที่หน้าตาคือให้ดูที่จิตใจอะเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าน้ำเสียงที่สื่อออกมาจากที่คนที่พูดอะมันจะส่งมาจากทางจิตใจไงสมมุติถ้าเกิดเขามีจิตใจที่แบบชั่วร้ายเสียงเขาก็จะแบบว่าแข็งกระด้างดุหรืออะไรเงี้ย
ถูก ถูก อ่า แต่บางคนเก่งบางคนเก่งเขาไม่สื่อออกมาให้เรารู้ได้บางคนที่เขาเป็นคนจริงใจจริงๆเนี่ยนะ
จริงเหรอ
แม้แต่เวลาเขายิ้มอ่ะ
อืม
เขาพูดอ่ะเรายังรู้ว่ายิ้ม
อืมอืมใช่ใช่
เพราะเวลาเขาพูดเสียงก็จะยิ้มยิ้มเลยใช่ไหมจะรู้เลยว่าเสียงยิ้มเป็นยังไงแต่คนตาดีเนี่ยบางทีเขาไม่รู้หรอกว่าเสียงยิ้มเป็นยังไงเพราะว่าเขาจะมีการมองเป็นหลักไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า
ถึงบอกไงว่าคนตาบอดจะมีเซนส์
มีเซนส์
ที่บอกว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เซนส์หรอกมันไม่ใช่เซนส์แต่ว่าคนทั่วไปเขาจะมักจะเรียกว่าคนตาบอดเขาจะมีความสามารถพิเศษ
ไม่ใช่มันไม่ใช่เซนส์นะครับ อืม อ่าเขาใช่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
เพราะว่าคนตาบอดไม่มีตาให้มองเพราะนั้นเลยต้องใช้หูให้มันเยอะกว่าเดิมแค่นั้นเอง
ใช่แค่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วเราตัดประเด็นเรื่องการมองอย่างคนทั่วไปอย่างที่เราเคยคุยกันมาแล้วอะว่าเขาจะมองจากการยิ้มได้มองที่แววตาว่าจริงใจไม่จริงใจแต่เราอะสามารถที่จะสังเกตจับได้จากน้ำเสียงได้จริงๆนะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
คุณคนตาดีคนไหน
มันเป็นการสังเกตไง
ใช่
เป็นการพยายามสังเกต
สังเกตจากการฟัง
ครับ
อย่าได้ไปหลอกหรืออย่าได้ไปแบบโอ๊ยคิด <coughs> คือทดสอบหรือยังไงเลยอะเพราะว่าเขารู้ได้
อืม อืมอืม
แค่ได้ยินเสียงหรือบางทีแค่หางเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้แล้วอะ
ใช่ใช่ เสียงเจ้าเล่ห์เสียงอะไรยังไงรู้นะครับ
อืม ใช่
คนตาบอดรู้เพราะนั้น คือเขาไม่ได้หูดี
ฮะ
ไม่ได้เป็นหูทิพย์
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้มีหูทิพย์ ไม่ได้เป็นหู <laughs> บอกพูดหูดีหาเลย
หูชลทิพย์อืม
เออ ก็เนี่ยครับก็เอามาเล่าให้ฟังว่าคนตาบอดก็ฝันได้ฝันเป็น
อืม อืมแต่
เพราะจำได้นะตั้งแต่เกิดมา <coughs> คือตัวเองเนี่ยเคยมองเห็นสองข้าง แล้วก็ตอน ประมาณ ขวบ2 ขวบก็ไปผ่าตัด แล้วก็มองไม่เห็นแต่ไอ้ช่วงขวบ2
อืม
ขวบเรายังจำอะไรไม่ได้ไง
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยไม่มีความทรงจำตรงนั้นอยู่ว่าการมองเห็นสองข้างเป็นยังไง
อ
แล้วตลอดืเวลา
ม
ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยฝันว่าตัวเองมองเห็นสองข้าง
พักสายตาเถิดหน้าเหรอตลอดเวลา
อีแน่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็จะได้พักยาวสายตา
โอ้เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
เดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะมาเว้ากันเรื่อง
ครับ
ไอ้นี่ผี
เรื่องเนี้ย
เรื่องเอียงล่ะ เฮ้ยผี
เรื่องผี
คนตาบอดเห็นผีไหม
ตาบอดเห็นผี
เออแล้วทำไมแปลกว่าคนตาบอดชอบผี
ฮะ
ชอบป่ะไม่รู้ <laughs> แต่
ไม่มันไม่ก็เป็นคนทั่วไปแหละคือเคยเห็นว่าคนตาบอดคนทั่วไปเวลาไปดูหนังผีอ่ะ
ชอบฟัง ไม่เคย เออ
พอผีมาเอามือปิดหน้า
เออ
ไปดูทำไมวะเปลืองตังค์โอ้ เออ
ปิดหน้ากรีดอะไรเงี้ย
ใช่ปิดหน้าว่าไม่ดูกลัวกลัวกลัวแต่อุตส่าห์เสียตั๋วเข้าไปตั้งเป็นร้อยๆนะ
เออ
เออไปดูทำไม
ใช่ แล้วคนก็สงสัยไงว่าเฮ้ยคนตาบอดมองไม่เห็นแล้วเขาเห็นผีได้ยังไงอะไรเงี้ย
เออเราก็จะมาว่ากันในครั้งหน้า
แล้วเคยเจอผีไหมอะไรเงี้ยเออ
เอออันนี้เราก็มาว่ากันในครั้งหน้า
นะ นะแล้ววันนี้ก็
หมดเวลายัง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับก็ต้อง
ไปเถอะ
ขอลาคุณผู้ฟังไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่วันพุธพฤหัสหน้านะครับผมโจเมืองนนท์และชลทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรื่องเล่าเบาสมอง
กับเราสองคน
โจ้เมืองนนท์
ชลทิพย์ยิ้มย่อง
ในรายการ เรื่องเล่า
เบาสาระ วันพุธพบกับ
เรื่องเล่าจากเว็บเบราว์เซอร์
วันพฤหัสบดีพบกับ
เรื่องเล่าจากชาวบอร์ด
ทาง
TAB Radio